สวัสดีครับ Dreamteam Town นะครับ วันนี้เรามา อยู่กันที่ แถวตลาดเขตนะครับ อำเภอพนมทวนนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับ ที่ตั้งของดรีมทีมนั่นเองนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แจ้งเตือนนะครับเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะครับเราจะได้ไม่พลาดนะครับ แดดดีสวยเหมือนกัน แสงดีนะครับตอนนี้แสงดี สไตเลสด้านนะครับ ดู แอร์ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี คนขับเนาะ เย็นสบายนะ ไปเรื่อยๆนะฮะ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ มีนกนะครับแสดงว่ามีแมลงนะครับแปลงนี้ ดูจังหวะข้าวนะฮะ เสียงเทอร์โบวีดีจังนะฮะ เครื่อง เจ ซิก นะครับ Hino นะ เจ โอ แปด ซี นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ชอบเสียงเทอร์โบมากนะฮะ สู้มันสู้อ่ะ มันเหลือ ข้าวแน่นมากนะฮะ เราเดินไปใกล้ๆดีกว่า ท้องฟ้าสวยนะ ผมชอบท้องฟ้าแบบนี้มากเลย มันทำให้วิดีโอเราสดชัดมากขึ้นนะฮะ นี่ถ้าเราไปดูในคอมในทีวีนะฮะ เราสามารถดูเป็นภาพ เอช ดี นะฮะ เข้ามาคอมเมนต์กันได้คุยกันได้นะครับสามารถไปดูคลิปเก่าๆที่เราลงไว้แล้วได้นะครับ พี่น้องเลดด้านนะครับ แต่ก็สะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ก็จะเงา ขึ้นกล้องดีเหมือนกันนะครับสบายดีกันนะครับทุกคนนะฮะที่เข้า เอฟ ซี ของเรานะครับ อยู่ดีมีแฮงนะฮะช่วงนี้เราก็จะลงใน TikTok บ่อยหน่อยนะครับ TikTok ก็ใช้ชื่อ Dream Team สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ เข้าไปติดตามนะครับ โอ้มันถ่ายปอแป๊บปอแป๊บก็ได้หนึ่งคลิปแล้ว ช่วยๆกันเข้าไป Subscribe ด้วยนะครับ เอฟ ซี ฟางหนาปึ๊กกันนะฮะ นี่เป็นกขแปดห้านะครับ โอเคนะครับ ไว้ติดตามกันต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับ ยังไง ทางทีมงานดีมทีมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ